ไอจามอยู่ตลอดเวลา ครั้งหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งทำอะไรก็จะเหมือนว่าจะมีคนคอยมองว่าเป็นอะไรหรือเปล่า พูดได้ว่าเกือบหายสนิทเลยก็ว่าได้ครับ ผมกิตติการโรจน์ศรีครับ เป็นช่างประจำอาคารอยู่ที่อาคารว่องวานิชทำงานนี้มาก็ประมาณ ยี่สิบ ปีได้แล้วครับ มีครับผมก็จะเช้าครับจะมีอาการไอจามอยู่ตลอดเวลา ครั้งหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อเนื่อง คือรำคาญนะครับผมอยู่ดีๆก็แบบเดี๋ยวก็จามเดี๋ยวก็ไอเดี๋ยวก็คือแบบว่ามีน้ำมูกไหลมาตลอดเวลาเงี้ยมันจะทำอะไรไม่ไม่ไม่ได้เลยประมาณประมาณว่าทำอะไรก็จะเหมือนว่าจะมีคนคอยมองว่าเป็นอะไรหรือเปล่า จากฝุ่นด้วยจากสภาพอากาศอาจจะเป็นที่ร่างกายของเราเองที่รับปรับอุณหภูมิแบบไม่ทันอย่างเงี้ยครับ จากผู้บังคับบัญชาครับท่านได้ให้เอามาลองรับประทาน ทานมาประมาณสัก สามสี่ เดือนวันสองวันแรกก็ยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่พอรับประทานสัก สี่ห้า วันหรือสักอาทิตย์หนึ่งจะรู้สึกกับตัวเองว่าการไอและกระจามน้อยลงร่างกายดูมีแรงขึ้นไม่เมื่อยเท่าไหร่มีความมั่นใจขึ้น พูดได้ว่าเกือบหายสนิทเลยก็ว่าได้คือประสบกับตัวเองเลยว่ามันไม่เกิดขึ้นทุกวันก็คืออาจจะจามเพราะว่าคันจมูกหรือว่าอะไรประมาณนี้ อยากให้แนะนำได้ลองทานคือไม่เสียหายครับพวกนี้มันเป็นสมุนไพรก็น่าจะทำให้ทุกคนดีขึ้นน่าจะลองได้รับประทานดูครับ